เตือนภัยกันบ้างคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวใกล้ตัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีเรื่องราวเตือนภัยในหลากหลายรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยนะครับมีเรื่องของการถูกหลอกให้ลงทุนกับคนที่มีชื่อเสียงมาหลอกลวงให้ไปร่วมลงทุนทำธุรกิจต่างๆซึ่งล่าสุดกรณีนี้ก็คืออินฟลูเอนเซอร์ที่มีโปรไฟล์ดีหลอกเหยื่อหลายสิบรายครับ
ก็ต้องกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนนครบาลรวบตัวนางสาวมนทิราอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดลำพูนได้ที่ห้างสรรพสินค้าในเขตจตุจักรกรุงเทพขณะที่กำลังเลือกซื้อชุดว่ายน้ำอยู่กับหนุ่มต่างชาติหลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเสร็จก็ต้องกอดลาหนุ่มต่างชาติที่มาด้วยกันอย่างนี้นะครับนางสาวมนทิราเป็นผู้ต้องหามีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ถึงสองหมายข้อหาฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนหลังจากที่เธอหลอกผู้เสียหายให้ร่วมลงทุนร้านทำเล็บและร้านทำผมรายละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านบาทโดยสัญญาว่าจะให้เงินปันผลตามสัดส่วนของเงินลงทุนแต่เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อร่วมลงทุนแล้วนางสาวมนทิรามักจะไม่ตอบข้อความโดยอ้างว่างานยุ่งจากนั้นเมื่อปลายเดือนมิถุนายนเธออ้างกับเหยื่อว่าบริษัทถูกยักยอกเงินทำให้ไม่มีเงินมาคืนผู้ร่วมลงทุนและหนีหายเข้ากลีบเมฆไปเมื่อทราบว่าเธอหลบหนีเข้ากรุงเทพตำรวจนครบาลได้เบาะแสว่าเธอนั้นกินหรูอยู่สบายอยู่แถวแถวย่านทองหล่อและได้เบาะแสจากสายลับว่าเธอควงหนุ่มอยู่ตามห้างดังในพื้นที่กรุงเทพจึงมีการตระเวนกระจายกำลังกันตามห้างต่างๆในกรุงเทพกว่าห้าวันจนกระทั่งล่าสุดเจอตัวเมื่อวานที่บอกว่าต้องระวังเรื่องนี้เนื่องจากว่าทางตำรวจเนี่ยเตือนนะครับว่าขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อร่วมลงทุนกับคนที่มักจะใช้โปรไฟล์ดีๆเข้ามาหลอกล่ออย่างเช่นเคสนี้นางสาวมนทิราเนี่ยมักจะโพสต์ภาพที่เคยเข้าร่วมร้องเพลงในรายการดังร่วมกับศิลปินตัวจริงโพสต์ภาพรถหรูครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าคุ้นที่รับงานโปรโมทสินค้าต่างๆมียอดผู้ติดตามใน อินสตาแกรม มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนหลังจากที่เธอถูกจับกุมนะครับเธอก็ให้การรับสารภาพในทุกข้อกล่าวหาแต่อ้างว่าธุรกิจขาดทุนและตอนนี้กำลังหาเงินมาทยอยจ่ายให้กับผู้เสียหายอยู่ครับ